ปิดปิดไหมปิดไหม
ปิดดิ เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ
เหรออ้าวปิดปิด
ไปที่ร้านตัดผมมา
ใครตัดให้ลูก
ป้านี
ป้านีป้าอู๊ดเปล่า
ป้าอูดเอง
เขาทำยังไงบ้างลูก
เขาตัดผมให้แม่เขาตัดผมให้บัว
แล้วใบบัวทำยังไงอ่ะนั่งยังไง
นั่งเอาขา ทำแบบนี้
อ๋อแล้วไงต่อลูก
เดี๋ยวไปมี ตัดทำผมมาให้ดู
ตัดผมมาให้ดูเหรอ แล้วใบบัวทำไง
งั้นแม่บัวก็หลับตาไว้
หลับตาไว้ แล้วไงต่อ
งั้นป้าลีก็ตัดผมมาให้ดู
ตัดเสร็จแล้วสวยไหม
สวย
สวยเหรอ ตัดตรงไหนอะตัดตรงไหน
ตัดตรงผมตรงนี้
เหรอลูก แล้วนี่กินอะไรอยู่
คุณแม่จ๋าคุณพ่อปวดเอ
อ้าวฟ้องอีกแล้ว
อร่อยจังเลย
แล้วกินอะไรอะลูกกินอะไร แครอทเหรอ เอามาจากไหน
ยังอยู่กับ
เอามาจากไหนเอามาจากไหนแครอทอะ
แม่ เอามาจากที่บ้านยาย
ไปเอามาบ้านยาย
แม่ไปจูมาที่บ้านยาย คุณแม่จ๋าคุณพ่อปวดเองค่ะ
ฟ้องอีก ปิด
ปิดดิ
ปิดไหมปิดไหม
เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ
เหรอ อ้าวปิดปิด